ครับเชิญนะครับก็มานำเครื่องสักการะนะครับขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผม Vtrip ครับ ผมพามาที่ สมุทรปราการครับที่วัดสาขลาครับ
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
วัดนี้มีไฮไลท์ที่ให้คุณสามารถมาท่องเที่ยวและทำบุญได้หลายอย่าง
ก็กราบญาติโยมทนาบุญนะอริยปีไทยนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับก็รับวัตถุมงคลนะครับพระสังฆจายมหาลาภนะครับนะครับผงถ้วยแรกเป็นของที่ระลึกนะครับ
มีอะไรกันบ้างครับ เราไปดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีองค์ นะครับหลวงพ่อพระสังฆจายมหาลาภ นะครับ โอ้เป็นองค์พระที่ มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นองค์พระที่
ขอเชิญญาติโยมที่จะร่วมทำบุญนะครับก็มาลงรายชื่อรายนามนะครับรับวัตถุมงคลนะครับ
ถือถุงเงินถุงทองอยู่ นะครับให้ทุกคนสามารถที่จะมา
ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สักการะได้นะครับ
ก็มีวัตถุมงคลนะครับพระสังฆจายมหาลาภเป็นของที่ระลึกนะครับ
แล้วก็เป็นพระองค์ใหญ่ที่ แถวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ให้กับญาติโยมนะครับ ส่วนเครื่องสักการะนะครับตามจุดต่างๆนะครับญาติโยมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
รวมถึงถัดไปนะครับก็จะมีเจดีย์เอียงครับ ดูจากรูปคุณจะเห็นเลยว่าเจดีย์เอียงอยู่นะครับ
ทุกที่ทุกจุดนะครับ ภายในวัดนะครับญาติโยม
นะครับแล้วก็ที่วัดเองนะครับ
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
ก็จะมีนี่ครับองค์พญาครุฑ นะครับ ให้คุณมาสามารถสักการะได้ นะครับ แล้วที่ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือนี่ครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เป็นพระพักตร์หรือที่มีหน้าเป็นสีทอง นะครับ ดูจากการศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ พอดูเห็นไหมครับ มีคนมาทำบุญนะครับ กราบท่านค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมครับ มาผูกริบบิ้นเนี่ย เยอะมาก รวมถึงนี่ครับ จะมี อ่า องค์ราหูพระราหูนะครับ แล้วก็มีรูปนะครับ เหมือนของ นะครับ องค์กษัตริย์มหาราชต่างๆนะครับ ก็คุณก็สามารถมาทำบุญได้นะครับ รวมถึงด้านบน นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อโต แล้วก็มีองค์เนี่ยครับ พระสังฆจายมหาลาภ อยู่ตรงกลางนะครับ นอกจากนี้นะครับ ด้านล่างของฐานโบสถ์เนี่ย ยังจะมีเขาเรียกอะไร ลอดฐานวิหาร นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทางเข้าเนี่ยเป็น พระราหูนะครับ คุณสามารถลอดเข้าไปด้านในของของถ้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ เทพันธ์ศรีสาขานะครับ ด้านใน อ๋อก็จะมีเนี่ยครับ งานศิลปะนะครับ เทวดา นะครับ ทั้งสี่องค์รวมถึงนี่ครับ องค์พระตรีมูรตินะครับ แล้วก็องค์พระพิฆเนศ ปางต่างๆนะครับ เรียงอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ถ้าใครมานะครับ ก็แนะนำเรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็เป็นองค์ที่เป็นเก็บ รูปปั้นเหมือนนะครับหุ่นขี้ผึ้งของ เกจิอาจารย์ต่างๆ ที่โด่งดังในเมืองไทยนะครับ นะครับ คุณสามารถที่จะมา มาดูได้นะครับ มาชมได้ว่าเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่โด่งดังในเมืองไทยเนี่ย หน้าตาท่านประมาณไหนนะครับ มีหลายองค์ที่ผมไม่ทัน นะครับ มีหลายองค์ที่ผมเกิดไม่ทัน แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะครับอ่าเรามาถึงนี่แล้วครับ ด้านหน้า ซึ่งทางเข้าเนี่ยก็จะเป็น พระราหูนะครับก็เรามุดกันเลยครับต้องระวังหัวนิดนึง อ่ามาด้านในนะครับก็จะมี พระเครื่องนะครับ แล้วก็มีลูกนิมิต ลูกเอกนะครับ อ่าให้มาปิดทองนะครับ รวมถึงมีเอ่อ องค์พระธาตุต่างๆนะครับ และอันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ลอยบัวขอพรหลวงพ่อบัวเข็มนะครับ อ่าหลายคนก็จะมานะครับ มา ลอยบัวนะครับ กราบสักการะหลวงพ่อบัวเข็มนะครับรวมถึงด้านในเนี้ยก็ยังมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์ดังๆอีก เหมือนกันครับแต่อันนี้จะเป็นองค์ใหญ่กว่า ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับไฮไลท์ครับให้ทุกคนมา ก็คือ ในห้องนี้ครับ ก็คืออันนี้เป็นฐานของหลวงพ่อโตนะครับ ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเอาทองเนี่ย มาปิดทองนะครับ ฐานของหลวงพ่อโตเนี่ยครับเห็นไหมครับ มีรูปรูปทรงลักษณะเป็นฐานอยู่ นะครับคุณสามารถมาปิดทองได้ นะครับแล้วก็ ตอนออกไปก็จะเป็นช้างครับ อ่าให้คุณมุดลอดท้องช้างออกไป อ่า ลอดพลายมหาลาภไปครับ รวมถึงอันนี้ก็จะมี นะครับ พระเศรษฐีนวโกตินะครับต้องบอกว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในไฮไลท์ของวัดสาขลานะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวและมาทำบุญนะครับก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้ก็ขอแรงใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสนับสนุนให้หน่อยนะครับแล้วเราก็จะพาไปดูครับว่ามีวัดหรือมีที่เที่ยวไหนหรือร้านอาหารไหนน่าสนใจแต่ผมจะพาไปครับไปกับ Vtrip ครับ